ใจ
สวัสดีครับ ผม popsia ครับ วันนี้ก็มาทาน อาหารอยู่ที่เมืองเลาชีชาเลาเชีย
เราชา
เลาชานะเลาชา
ตอนแรกผมไม่เรียกเราชัย
ออกเสียง
เมืองเหล่าชาเหล่าชา
บางทีเราออกเสียงผิดก็คน เมืองนี้เขาก็บอกอยู่ว่าคอยบอกอยู่ <laughs> ร้านอาหารนี่ก็อยู่ริมทางนะครับก็เป็นร้านข้าวแกง
อืม
แต่วันนี้เราไม่สั่งข้าวแกงเรากินข้าวเปล่าเขานะครับ เพราะว่าข้าวแกงรู้สึกหมดแล้ว
อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มนะน้ำจิ้มเป็ด
นะครับ คุณชาญชัย อ่าสั่ง ขาไก่ขาไก่ตุ๋นยาน้ำแดงนะฮะแถวแถววันนี้ผมเคยทานที่กรุงเทพนะครับ
แดง แล้วมีด้วยอ่ะ
มีมีมีร้านเก่าแก่เลยอ่าอยู่ที่เยาวราชนะครับร้านข้าวต้มเก่า
อันนี้มันก็คล้ายๆลาบเหมือนกัน
นะมีทานนะฮะแต่ว่าที่นี่รสชาติยังไง เดี๋ยวผมมาดูทีนึงนะครับ ส่วนอย่างนี้กรุงเทพมีทานมีแต่ว่ามันไม่แบบนี้ของเขามีมีการปรุงรสของเขาของกรุงเทพไม่มีคือหั่นหั่นแล้วก็ไปจิ้มกับน้ำจิ้ม
อืม
ที่เขาปรุงรสมานะไม่เหมือนกัน
เฮ้ยใส่เยอะเกิน
เหรอ
อืม
อาบิค่านะมันหอมอ่ะ
อืม
เหรอคุณชอบอ่ะ
หอมกบอย่างอื่นเลย
มันชาลิ้นมันชาลิ้นนะ
อืมลิ้นชาเลย
อ๋อทาน
มันออกชาลิ้นอ่าตัวนั้น
เหรออ๋อโอเคขอโทษ
ไม่เป็นไรเฮียจ่ายอยู่แล้ว
<laughs> ได้ครับ อันนี้ก็ต่อไปก็คือ อะไรนะ
เออเป็ดย่างเป็ดย่าง
อ่า เป็ดย่างนะฮะเป็ดย่างนะ
ไม่ใช่น้ำผึ้งนะเป็ดย่างธรรมดา
อ่าเป็ดย่างอบอะไรฮะ
เป็ดเป็ดย่างธรรมดาไม่ใช่ออกน้ำผึ้งถ้าออกน้ำผึ้งจะออกหวาน
อ๋อนี่ออกเค็มๆใช่ไหมอ่าอันนี้สไตล์ของคนภูเขานะเดี๋ยวมาชิมกันนะครับว่ามีอะไรบ้างอันนี้น่าจะมีน้ำจิ้มให้ใช่
อ่ามันออก จืด
เออลิ้นชาจริงนะ
ไหมครับ
อย่าลืมกดติดตามนะครับชุดนี้ Channel ครับ
อันนี้น่าจะมีมีมีน้ำจิ้มให้ไหมเอ่ย
อืม
ไม่ใช่
<laughs> ใช่กว่า
อ่าคนพนักงานขายเขาเขาแปลกใจอะไรเอ่ยกล้องผมไม่ได้
อะไรเอ่ย
<laughs> กล้องผมไปไหนเนี่ยมีคนแปลกใจว่านี่คืออะไรนะ ผมหลายภาพนิดหน่อย
อือหือ ลิ้นชาไปแล้วครับ
แล้ว
กิน ไอ้ลาบหมู
เติมน้ำน้ำลิ้นแข็ง
มันหอมจริงอ่ะอ๋อมันชาใช่ไหมผมไม่รู้เลยมันหอม พิซซ่าผมก็ใส่เยอะนะ
อืม
อืม อร่อยครับอร่อย
แล้วจะมีเป็ด
อันนี้
กินเป็ด
ถ้าถ้าเป็นแถวเยาวราชเขาจะตั้งชื่อว่า อ่าตุนอ่าขาขาไก่ตุนยาจีน
อืม
เป็นเป็นเป็นเชียร์ชวนชิมของเขาเลยนะ
อืมไก่ไก่ไม่ใช่เป็ดเป็ดจีนใหญ่ไหม
ไอ้เป็ดเออไก่ไก่ ไก่ ไก่อ่าไก่ไก่ ไก่
คุณไม่กินอ่ะ
ไก่น้ำแดงขาไก่น้ำแดง
เทไม่กินอ่ะ
แล้วจะชิมดู
นั่นน่ะ
อ๋อ
น้ำหวานอ่ะ
น้ำหวานเนี่ย
นี่ไงน้ำหวาน
อ๋อ
แต่ตัวนั้นไม่ปิดทีตัวนั้นไม่ปิดกล้องที
นึกว่าใส่แก้ว
อืม
จบเลย
อืม
ตอนปลาไข่กั้ง
สุดยอดสุดยอด อันนี้คือเรื่องขาไก่ตุ๋นยาจีนนะที่มีคนไทยนะครับเราผมต้องชิมว่าอันไหนอร่อยกว่า
อืม
ผมสรุปแล้วกันฮะที่บ้านเราอร่อยกว่า แต่ที่เยาวราชนะฮะคุณกินไปนะรูดเลยครับรูดลงไปครับ
อืม ใช่
รสชาติเหมือนกับเพาะปลา
บ้านเราจะว่าหวานหวาน
อืม ก็ อันนี้มันเหนียวไปหน่อยมันเหนียวไป เหนียวไป
แล้ว
ดีนะคุณชาไทยเอาแค่นิดเดียวนะ
ไม่เป็นเป็นไง
เราเยอะนี่คุณโอ้โหไม่ไม่อร่อย
อืม
อันนี้ไม่ผ่านเนาะ
ไม่เอาแค่สิบ
อืม ก็โอเคนะมันก็กินได้นะ
ไม่ทำไมเมื่อกี้สองอย่างมัน
ไม่ใช่มันกินไม่ได้นะกินได้แต่ว่า
สรุปสุดท้ายมัน
ที่ติดมากกว่า
พริกผิดนะมันตื่นเต้นเนาะ ใช่ไหม
อืมมันตกใจกล้อง
ตอนแรกบอกยี่สิบยี่ห้าใช่ไหม
อืม
พอจ่ายเงินปั่นไปปั่นมา ทอนขึ้นมาเจ็ดสิบ
มันขำขำพวกเราไงที่นั่งถ่าย
อืม มันก็แล้วแต่ ไม่รู้ด้วย
ขอขอโทษนะกินจากคายหน่อย
อืม
เพราะอร่อย
อร่อยตรงไหนลิ้นชาหมดแล้ว
เด้อ โทษทีเดี๋ยวพื้นที่จ่าย
ไม่คิดว่าเครื่องมันจะแรงขนาดนี้
เอ้ยผม อืม เอ้จริงๆมันผมกินใส่มันก็ไม่แรงนะ
อืม
ที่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 อยู่ที่
เขาถึงถามเราบอกอืมใส่อีกเหรอ
ข้าง
อืม
ๆอืมมันหอม
ของผมอัดนั่ง
มันลักษณะมันคล้ายๆกับกุนเชียง อืม
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่เหล่าชานะ
อร่อยไหมครับ
อืมอร่อย เรามากินน้ำเก๊กฮวยที่เหล่าชากัน เออแต่มันกินกับน้ำมันนี่มันโอเคนะ หายอยู่ เนาะมันชาๆเหมือนกัน
แต่มันก็ เป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งนะช่วยในร่างกายเราขับสารพิษได้ แต่ก็คุณชาไงผมก็ชอบชอบเป็นรสชาไงเป็นแบบเลย
หืม ก็ไม่จบอ่ะ ไม่หายนะ
เอาละ
มีการต่อว่าเฮียนิดหน่อยเฮียเลยเงียบเลย เขาพูดเล่น
อ๋อ
ไอ้ที่ลิ้นชาเหรอ
เยอะจะน้อยนะแต่พอพูดถึงมันก็จริงๆนะ
นะเฮ้ย ไม่ใช่ผมว่าไม่ไม่ชาจากไอ้ไอ้ไอ้ตรงนั้นนะ
น้ำเหรอ
ไม่น้ำเพราะผมเคยใส่พิซซ่ามันไม่ชา
เกี่ยวไหม
ผมว่าไม่ไม่ไม่เกี่ยวหรอก
เยอะมันใส่เยอะจริง
เหรอ
อืม
ไม่เยอะนะผมใส่แค่นิดเดียวนะครึ่งช้อนชาเองอะ
มันเป็นแบบคนคนอ่ะ
เหรอ ที่เราพิซซ่าฮัทด้วยกันอ่ะ
อร่อยอ่ะ จิ้มเกลือเนี่ยอร่อย
เหมือนรสดี
อืม
มันจะบีบทำไม
แต่ไม่รู้มันชาจากอะไรนะฮะเพราะว่า เพราะว่าเขาใส่หลายอย่างแต่ที่ที่ที่ผมเคยทานในตัวที่คล้ายๆที่ใส่กับพิซซ่าฮัทน่ะ มันเป็นชา จะถามชาไหมมันไม่เชิงชานะบอกเผ็ดๆนะ แต่เหมือนกินซาเซบิ
อืม
รสชาติมันแสบๆลิ้นมากกว่าคำว่าชา
อืมอะไรนะทำไม
ถ้าถ้าถ้าชาเนี่ย มันจะเหมือนเราไปกินใน อะไรเนี่ย เพราะว่าลิ้นยังไม่มีความรู้สึกรสชาติ นี่เรารู้สึกรสชาตินะครับ ผมว่าเป็นพริกสักอย่างหนึ่งอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย อันนั้นแค่แค่กลิ่น มันมีน้ำน้ำไอ้ไอ้ดำๆมันไม่รู้ใส่อะไร แล้วก็มีน้ำไอ้ไอ้ขาวๆอ่ะที่อยู่ในขวด
อืม
เขาหยอดหยอดหยอดใส่อ่ะ
อืม
เขาพูดถึงมันง่ายมันมันความเผ็ดเหมือนกับซาซาซาบิอ่ะแต่ว่ามันไม่ขึ้นขึ้นตาเฉยไม่เท่าอ่ะไม่เท่า ออกแสบๆอ่ะแสบลิ้นอ่ะที่ชาแต่ไม่ใช่ไม่ชา ถ้าใช้ว่าชาเนี่ยคือลิ้นยังมีความรู้สึก แต่รับรสอะไรไม่ได้เลย
ลงไปที่โชคได้ไหม
ผมใช้คำว่าแสบร้อนแล้วกัน
เนาะ
ตัวได้กินแล้วกินแล้วแสบร้อนลิ้นแต่ไม่รู้จากอะไรมาจากอะไรนะ เพราะว่าเราสามารถรับรสตัวนี้รสนี้ได้แล้ว แล้วมันเพิ่มรสชาติมากขึ้นเองนะครับ เขามีช้อนให้เราเหรอ
我我我来说吧，啊，人家说你你这个，你懂啊？
ที่ต้องไปกินช้อน
这那这个把跟父母那么啊，那这个把跟父母的，他把负责的，我来我来你怎么来？我在，我有那什么嘛？那那那那那。
เฮียก็พูดจีนได้หลายคำนะ
ถ้าอยู่นานผมจะฟื้นจะฟื้นได้ไง
ตอนนี้เริ่มจะฟื้นแล้วใช่ไหม
ฟื้น
เห็นไหม
ไม่ผมเรียนภาษาจีนกลางมาเมื่อตั้งแต่ผมเรียนประถมอ่ะ
อืม
เขาแต่ผมเรียนแค่ปสองนะ
อืม
เอ้ยปหนึ่งเอง
หนีออกจากบ้าน
เออ ผมนี่เรียนประจำไง
เด็กน้อยหนีออกจากบ้านอายุปสองเนี่ยสุดยอดนะเก่งมากเลยนะ
แล้วผมนี่แล้วผมไปเองบอกพ่อว่าอยู่กรุงเทพดีกว่าเซ็งบุรีรัมย์
อืม
ผมถึงออกออกขึ้นเทอมเอง
ปสองนี่เก่งเกินไปนะ
ปหนึ่ง
โอ้โห
ปหนึ่ง
ปหนึ่งก็ยิ่งเก่ง ผมปสี่ผมถึงกล้านั่งรถ
อืม
เข้ากรุงเทพนะปสี่นะ
ผมไปเที่ยวกาญจนบุรีกับเพื่อนอ่ะปสามเอง
อืม
ไปกันสองคนอ่ะ
ไม่น่าเฮียไม่ค่อยกลัวอะไรเลย สู้มันนะเป็นเด็ก
มันเป็นสมัยเด็กๆดีอย่างอย่างที่ว่ามันมันเสียค่าใช้จ่ายถูกนั่งรถครึ่งราคา
อืม ผมนี่แต่งชุดนักเรียนท่องเที่ยวเลย
เหรออยู่ที่บ้านเหรอ
ปี ไม่หนีไปหาแม่
อืมไม่บอกที่บ้านเลย
บอก
อ้าวไม่รู้เรียนเลยเหรอ
ชุดนักเรียน
เพื่อ
นั่งฟรี จริง
<laughs>
แล้วนั่งเบาะไม่ใช่ได้นั่งเบาะนะไอ้นั่งตรงในห้องเครื่องอ่ะ ห้องเครื่องที่มีเบาะห้องเครื่องอ่ะข้างหน้า
อ๋อ ดี
ที่ร้อนๆอ่ะ
อ่าอ่า
ที่มันมีเบาะยางนั่งโอ้โหร้อนโอ้ยกว่าจะถึงกรุงเทพ
มันนั่งกันอ่ะ
ก็นั่งฟรีไงเพื่อจะเข้ากรุงเทพ ก็แค่นั้นเองแป๊บนึง พาน้องไปด้วย เดี๋ยวนะ แล้วก็ กลางทางก็มีข้าวกินเขาก็ขายก็แวะปากช่องแวะสระบุรีมาก
อืมอืม
แต่ก่อนรถแดง
อ๋อรถบัสใช่ไหม
อ่ารถแดง
อ๋อไม่ขึ้น
คำว่าว่ารถปอเนี่ยไม่รู้จักเลย
อ๋อนั่งฟรีคือ
ตั้งแต่ตั้งแต่โคราชเลย
นั่งตรงเบาะหลังสุด
เบาะหน้า รถรถสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นห้องเครื่องมันจะมีห้องเครื่องอยู่ข้างหน้า
อ๋อลงห้องเครื่อง อ๋อผม ผมเพิ่งรู้เองว่ารถรถแดงเนี่ยนั่งฟรีนะเด็กป สี่
ตอนนั้น
ผมเหมา เดี๋ยวนี้ไม่ฟรีแล้วมั้ง
ไม่ถึงแล้ว ไม่ไหวรับไม่ไหวจริง เสียดายมากเลย อืม
แสบใช่ไหม
อืม
แสบดีนะ
ถ้าไม่มีแสบนี้ผ่านเลยเนาะ
อืม
อืม
แต่ไม่รู้ว่าแสบจากอะไรนะเขาแต่ไปเนี่ยเรากินเรียบกินที่พิซซ่าฮัทมันก็ไม่แสบนะมันให้กินเฉยๆไง
อืม อืม
ถึงแล้วเดี๋ยวมันก็หายแล้ว
นี่ไง
แต่ไม่ไม่ใช่ชานะครับผู้เข้าชาไม่ได้เพราะชานี่จะไม่รสรับรสชาติอะไรเลย
แบบนี้ผมเล่นแผนใหม่ได้ไหม
อืม
ผมขอล้างได้ไหม
เออ
ใช่ไหม เออผมขอน้ำได้ไหม
เฮ้ยนี่เหรอ
อย่างเงี้ยล้างล้างเป็นชิ้น
เอ้ยล้างเบียร์ดิ
ๆไม่แมว
ล้างเบียร์อร่อย
ล้างเนี่ย เพราะว่าเนื้อมันยังโอเคอยู่ ว่ามันจะหายไหม น้ำก็น้ำสะอาดขึ้นเลยมากมาย อืมดีขึ้น หายหายหาย แล้วเอาละเกี่ยว อันนี้
กินข้าวเปล่าเอาเลย เจ้าของร้านบอก
ตกใจหมด
แล้วแต่นะผมกินก่อนละผมเห็นมันเนื้อมันกรอบเลย เอาเฮียไปกินเบียร์
ลืมหลง
วางข้างล่างนี้เฮ้ย ลืม เดี๋ยวจะหกนะ
เขาเขาขายแล้ว
เบียร์นี่
ว่า
น้ำเก๊กฮวย
เอาไม่รู้อะไรกินน้ำเก๊กฮวย เก๊กฮวยขวดละห้าหยวน
คุณนี่พูดอะไรไม่รู้โกหก
ไม่ส่งเสริม อืม ได้ไม่เชื่อลองเลย ลองไหม
ผมว่ามาจากซอสนะ เพราะกลิ่นมันอยู่แต่ว่ามัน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 ไม่มันไม่หายมันหายจาก พริกมากกว่าพริกอะไรมันอยู่
อืมเค็ม
มันเป็นอะไรที่แสบร้อนนะ
我是你在
โอ้โห แต่โดนพริกในชาเลยไม่ชาหรอกเผ็ดเลยแสบเลย
อืม
那时候是哪是那个？
นี่จนจังเลยเนี่ยจังเลย ไม่โดนตรงไหนมัน
อืม
แสบร้อนเลย
我在从我那我从你那还
แสบปากเลยครับเมื่อกี้ โดนพริกหัวผม
我意思就是都要买来了。
เนี่ย แสบเลยแสบ
嗯？
ไม่ใช่ชานะครับมันแสบเลย ไม่โดนอะไร ไม่ใช่ไม่ใช่กลิ่นตรงนั้นแน่นอน
เมื่อกี้ตั๋ว
哎呦，几层？日你这好些，你是
มันเป็นเป็นผงอะไรสักอย่างหรือหรือเป็นพริกอะไรผงพริกอะไรเปล่าวะ
来了。
อ่ามันแสบปากมาก วาซาบิ แต่วาซาบิมันกินแล้วมันจี๊ด
贝壳，
อันนี้วนวนวนอยู่ในปากเรา
贝壳，来。
น้ำจิ้ม
ใช่ไม่ทาน
แต่ก็ ทานสะใจดีครับ
อืม กินไงวะ หืม
พริกเลยอ่ะ อุ้ยผมรู้ละอะไรแสบ
อืม
พริกพริกที่นี่เผ็ดมาก
อืม
โอ้โหเผ็ดมากครับเผ็ดแสบเลย ที่ผมเอาพริกไปใส่ปากเนี่ย อุ้ยนี่เผ็ดจริงๆ เฮ้ยโอ้โหหนักนี่ขนมบ้านเราเลยนะ
หืม
คุณลองดูอ่ะ
หืมเป็ดชิ้นที่เป็นมันๆอร่อยเหรอ
ใช่ใช่ลองพริกดู
ไม่เอาเผ็ด
โอ้โห ผมไม่เคยเจอพริกอะไรเผ็ดอย่างนี้เลยฮะ โอ้โหมันซ่าเข้าปากเลย สุดยอด โอ้โหซ่ามากเลย ผมรู้แล้วครับเผ็ดนี้มา ไอ้แสบๆเนี่ยมันมาจากพริกครับ เขาใส่พริกเราสองอย่างเป็นพริกป่น แต่ไอ้พริกตัวเนี้ย โอ้โหเผ็ดจริงๆเลย นี่เผ็ดจริงเลยพริกอะไรรู้
นี่นาขั้นบันได หน้านี้มันจะสวยไหม
อืมถ้าหน้าเกี่ยวข้าวสวย
เผ็ด
จะเป็นเหลืองเหลือง
อันนี้มันเขียวใช่ไหม
ไม่ปลูกไม่ปลูก
พี่โจลองดูไหมพริก
ลอง
ได้บอกความรู้สึกดู เฮ้ยลองดูดิ ใส่ลองดูอ่ะ
อันไหนนี่เหรอ
เออพริก
นี่
เออ
มัน มันไม่ได้มามาแบบกับพริกนี่หรอกอย่างอื่นมากกว่า
เลย
พริกก็เผ็ดธรรมดา
นี่คุณลองดู เลย
หายใจนั่นแหละ
พริกตรงนั้นนะ
โทษที
เนี่ย พริกตัวนี้ลองใครลองบ้างใครกล้าลอง
โอ้โห
ตัวนี้ใครกล้าลองอ่ะนี่คุณเอาพริกแห้ง นะผมท้าเลยใครกล้าลองพริกนี้บ้าง พี่โจลองไหม
พริกเหรอ กินแล้ว
กี่โมงเนี่ย
กินกับกินกับเป็ด
เป็นไงครับ ชาละ วิชาหลอกแสบๆ มันไม่เผ็ดนะมันไม่เผ็ดแบบพริกไทยนะมันแบบมันแสบอะมันแสบอะมันแสบปากมันแบบ พริกไทยมันแสบร้อนไงมันแสบคนละอย่างนะ มันซ่าๆนะ ที่ไม่เหมือนกันนะฮะที่ที่เหมือนกันไม่ได้บอกว่าเผ็ดนะ พริกไทยก็เผ็ดอีกแบบหนึ่งนะอันนี้มันเผ็ดแบบอะไรก็ไม่รู้มัน โอเคนะเราได้รสชาติ อาหารแต่ละชาติแต่ละชาติมานะ แล้วก็แม้กระพริกเราก็ยังรู้เลยว่าเออพริกแต่ที่เราไม่เหมือนกันนะ ความเผ็ดรสชาติต่างกันแค่เผ็ดเนี่ย เผ็ดสไตล์ไหนนะ สไตล์บ้านเราไปแบบหนึ่ง สไตล์บ้านเขาอีกแบบสไตล์แบบญี่ปุ่นอีกแบบ ความเผ็ดไม่เหมือนกัน เผ็ดที่นี่มันเป็นเผ็ดแบบแบบแบบซ่าๆปากแล้วก็ชาซ่าๆนะ ตอนแรกผมบอกเขาไปบอกเขาไปเชื่อครับไปลองกินตัวนี้ดู จะรู้สึกเลยว่ามันซ่าๆแต่ว่าไม่ใช่รับมันชาจนรับรสชาติไม่ได้นะกินอย่างอื่นที่อร่อยนะ
มันซ่า
มันซ่าๆมากเลยครับพริกอะไรก็ไม่รู้พริกโคกแล้ว <laughs> มันไม่ไปเผ็ดเหมือนบ้านเรานะบ้านเราเผ็ดแบบน้ำตาไหลแล้วโอ้โหน้ำลายยืดอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ เผ็ดไม่เหมือนกัน
แม่ค้าก็ขนใหญ่เลย
คราวนี้เวลากินมากินพริกที่นี่เราจะต้องห้ามห้ามใส่พริกมากนะ คือพริกเม็ดๆเนี่ยอย่าไปเคี้ยวอะ เพราะว่ามันเผ็ดไม่เหมือนบ้านเราอะ บ้านเราเผ็ดจริงพอเผ็ดขนาดไหนมันจะน้ำน้ำน้ำตาไหลนะ แต่แล้วน้ำลายไหลต่างหากเหนียวปากเลยอันนี้ไม่ใช่มันออกชาๆเลยครับออกแบบซ่าๆเป็นคนละอย่างคนละสไตล์พริกที่นี่ เผ็ดมาก เผ็ดแบบแปลก
มื้อนี้ ตอนดูแม่ค้าดูแม่ค้าก็มีความสุขดีเนาะ
ๆใช่ครับใช่
ทุกทีมันต้องหน้าบูดเนาะ
อืมใช่ครับใช่ที่นี่ดีเนาะหน้าตาเขาแบบแบบเขายิ้มแย้มแจ่มใสทุกคนเนาะ
อืม ตอนแรกนี่บอกอือหือถ่ายวิดีโอได้ไหมเนี่ย
อืม
ไปไปมาๆเลยคุยแล้วก็เฮ้ยเขาถ่ายรายการทีวีกูอะ
เออจริงๆจริงๆนะ
ประมาณนั้น นี่พูดคำหยาบ อือหือ สุดยอดจริงเลยพี่อะ
หืม
อันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสาม
แต่ระดับเลยครับ กินนมมัน
ซิงโจ้อยู่บ้านไม่ค่อยกินเบียร์เขาบอกเนี่ย ผมไม่ได้กินเลยครับอยู่นี่ครับโอ้โหหนักเขาเลย
ไม่ใช่อันนี้น้ำเก๊กฮวย
เอาอีกไหม
น้ำไม่คุยครับผมหลอก
แต่ถ้ากินไปมาหลายๆวันรู้สึกคุ้นเคยแล้วนะ เริ่มเริ่มเริ่มกินได้
อะไรคือคุณเคยความคุ้นเคยคืออะไร
เบียร์เบียร์ ไม่น้ำเก๊กฮวย
คนก็หลอกคนเบียร์เลย
ก็มันมีเขียนว่าเบียร์ที่ไหนมันเขียนน้ำเก๊กฮวยภาษาจีน
ใช่ครับ น้ำไม่คุยจริงนะครับ หลอกเขาเบียร์เลย พริกที่นี่แบบแปลกๆเลยว่ะพริกป่นที่นี่ห้ามใส่อาจารย์
เรา เราเราจ่ายค่าน้ำเข้าไปเลยเนาะ
ได้
จ่ายค่าเบียร์ไปเลยแล้วก็น้ำถือเข้าบ้านไปเลยเพราะว่า
อืม
มันเราของเขาแค่ไม่กี่อย่าง
อืม แต่เขาจะคิดค่าข้าวไปจานละห้าสิบหยวนนะ ค่านั่งมิเตอร์
ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสเลยนะเพราะว่ารับได้เพราะว่าเราไม่มีที่นั่งดีไปนั่งกินในโรงแรม
ใช่
กินโรงแรมมัน ก็อย่างว่านะไม่ไม่สะดวกพี่ พี่โจแกเป็นคนที่กล้าจริงกล้าถ่ายกล้าขอกล้า